ทำไมเหรอพี่
โบราณมันถึกขึ้นน้อง มันลดมันลดอัตรา damage ด้วยนะนี่สี่สี่อ่ะ โคตรถึกอ่ะ
กดเลย
เอส ที เอส ทีก็อึดขึ้นมั้งเห็นว่าอึดขึ้นสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ย
หรือชาร์จเหรอเฮ้ยอันนี้ชาร์จอันนี้เล่นปืนชาร์จอันนี้เล่นซองเฮ้ยทำไมตำแหน่งพวกเองมันเป๊ะหมดเลยวะ มึงเอา skill snipe ไปดูไปไม่ต้องคาสยะหรอกกูดูแม่งไม่ผ่านน่ะ เกมสองเดี๋ยวพี่ซื้อห้าร้อยนะ buff ได้ยินไหมพี่ซื้อ buff ห้าร้อยนะมึงซื้อ buff สามร้อยนะโอเคโอเคพี่พี่ดูหลังกำแพงให้น้องหลังกำแพงเดินไปซ้ายมือ
พี่เบอร์สองระวัง
เคพี่เคพี่เจนพี่
หลังกำแพงกำแพงน้องโหเรียบร้อยเข้าป่าแล้ว
พี่เบอร์สอง ระวังข้างหลัง
ไอ้เหี้ยใครเดินไป
เบอร์สองเบอร์สองระวังหลังเบอร์สอง
เฮ้ยพี่เบอร์
สวย
เออล่วงล่วงสวย
สองโคตรตื่นนะพี่เบอร์สองยิงหัว
เออเขาเล่นในคอมน้องนี่เด็ก อาร์ ยู เค นะเว้ยกูซื้อมาเลย ตัวตึง
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
เล่นในคอม
ขอ ขอดมไข่หน่อยครับ
สวัสดีครับ
มึงซื้อ buff ซื้อ buff สามร้อยน้องมึงซื้อ buff สามร้อยเร็วๆ เห็นไหมเห็นไหมพวกเราเนี่ยถ้าเราสามัคคีกันซื้อ buff เป็นไงมันก็ชนะได้เว้ย โอ้โหเหี้ยสามตัวเลย
โอ้ย
มันมาจากไหนอะพี่มาจากไหนอะ
โดนพี่ไม่ไปน้องไม่รู้หลังกำแพงสองตัว
อ้ามึงยิงได้ไงน่ะ
มึงอะยิงไม่ได้น้องสไนโง่มาก หลังหน้าหลังหน้าหลังเต็นท์สองตัวครับเพื่อน อาร์ ยู เค ครับตัวนั้นอะสองตัว เชี่ย อาร์ ยู เค เอาแล้วขอเม็ดหนึ่งน้อง
ชื่อคนที่คมจัดอะ
เฮ้ย เฮ้ยสองเลยมาดิสามเม็ดสามเลย
เฮ้ยตัวนี้มันเจ็บนะพี่ตัวนี้เจ็บโดนร้อยสามสิบสอง
เลือดเหลือสี่สิบอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเก่งหัวไหม เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ร่วงสองร่วงสามร่วงสาม
ตึงอยู่ อายุโอเค
จริงร่วงสามเลย จริงร่วงสามเลย
เฮ้ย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 
โดนโดนอีก โดนทุกเม็ดเฮ้ย
ของจริงจัด
เห็นไหมน้องโดนทุกเม็ดไหมระยะประชิดอ่ะเอาจัดว่ะ
เฮ้ย ตากูฝาดปะเนี่ย
ขยับไม่ได้
เฮ้ยเขาเล่นสไนโชว์เลยว่ะ เฮ้ยเขาเล่นสไนกลับมา
เออ ครับ โอ้โหไม่ได้ว่ะน้อง มึงมึงเล่นโดนมึงอยู่ไกลๆดิอย่าเดินไปเกะกะเขาอ่ะมึงอะเกะกะเล่นเล่นเล่นให้มีประโยชน์ไม่ต้องเดินไปข้างหน้าเปิดโดนให้เขาก็พอแล้วเองไงมันตัวเกะ
ใจเย็นพี่ชนะได้พี่ใจเย็นใจเย็น
เออ ไม่ไม่บอกน้องพี่ไม่ต้องเดินไปเดี๋ยวให้ อาร์ ยู เค เขาเดินไป โดนสามสิบ
ผมไปได้ยัน
โอ้ มึงยังถามอีกมึงยิงโค้ไปเลย อาร์ ยู เค เจ็บไปหนึ่งแล้ว
เอ้ยพี่เขาลงแล้วว่ะเฮีย
ต่อแล้วว่ะเปิดโดนเปิดโดนโอเคโอเค
เล่นเลยเล่นเลยน้องเล่นเลยสวยสวยพี่สวยพี่
สวยสวยสวยล่อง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 เข้าเลยเข้าเลย
สวยลูกพี่สวยสวยพี่
โดนโดนโดนเจ็บเจ็บนะ
เฮ้ยวงวงแดดพี่วงแดดพี่มา
สามสาม
วงแดดพี่
อยู่ไหนอยู่ไหน ล่วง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 
อุ้ยสวยจ้า
ดูบัฟหน่อยนะ
ขอ เพื่อนขอสไนอ่ะ
โอเคงั้นเขาเล่นเลยเขาเล่นเลยมึงมึงมึงก็เล่นบอกเดียวก็ได้เออมึงเล่นปืนชาร์จไปก็ได้เนาะไปไปกับพี่เขาอ่ะไปกับพี่เบอร์สามไปกับพี่เบอร์สามเดี๋ยวพี่เปิดโดน
ละ
เบอร์สาม
มึงไปสองคนเดี๋ยวพี่ครบหลังให้พี่เปิดโดนอยู่เดี๋ยวโดนพี่บอกพี่น้องชาย โดนมาเปิดเลยนะขึ้นบนขึ้นบนโดนขึ้นบนขึ้นบนสามตัวเลยสามตัวมีบนนะ ไอเคโดนลุมเซิงตอนเนี้ย
คุณนะพี่พี่พี่ใจเย็นพี่เบอร์สาม
มันขึ้นไปเซิงไอโอเคแล้ว เต็มเลยเฮีย
มาช่วยช่วยไหมพี่ช่วยป่ะช่วยป่ะ
ช่วยดิน้องกูยิงช่วยเหมือนกัน
ไปเลยดันเลยน้องน้องไปหนึ่งไปเลยน้องไปเลยน้องไปเลยน้องเร็วน้อง
ไปเลยไปเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลย
ล้มแล้วพี่ล้มล้มแล้ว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 
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวพี่อายุเคเหลือตัวเดียว
มาชุบอยู่มาชุบอยู่พี่มาชุบอยู่
จอยวะให้
มาชุบอยู่มาชุบอยู่ระวังระวัง อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเหี้ยโป้
เชี่ย
หมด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 
พี่เขาเล่นสไนโคตรเก่ง
ตายเนี่ย เก่งเก่ง มันไม่พันยาใช่ไหมมัน กลัวบัฟสัตว์
เอ้ยแลนกูกลับมาแล้ว
สวยสวยเออ น้องน้องน้องกูว่ามึงมึงไม่ต้องเล่นสไนละมีมือสไนละไอ้เหี้ย
That's right, I'm the game champ.